อันนี้ผมพูดจริงๆเลยนะเว้ยผมแบบเป็นอะไรกับคำนี้มากเลยทุกคนแบบเรื่อง TikTok ไปใช่ไหมมันมีแต่คำแบบว่าอะไรนะเก้าเก้าจีรายุอ่ะทุกคนเอออะไรนะไอเราก็หล่อซะด้วยสิอืมไอเราก็ เออแล้วก็อืมไม่อยากให้เธอมีใจ
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะ
แม่
อย่างนี้ก็ลำบากนะว้าวุ่นเลยบางทีแบบไปเจอสาวสวยๆไปกรี๊ดกร๊าดอะไรเงี้ยเธอจะ
มอง ขอบตาดำจังวะ
ใจบ้างไหม
เราก็ดีดซะด้วยดิ เออ
ก็เข้าใจอ่ะ
อืม
บางทีก็ส้มตัวเองอ่ะ ก็ก็อยากได้ข้าวเหนียวอยู่บางครั้งก็อยากจ้ำตัวเองหน่อย
ไอเราก็เท่ซะด้วยสิเออแบบเธอคนไหนมามองตอบแชทเราเราก็อืมไม่อยากจะตอบเพราะว่าเธอเพราะเธอก็น่ารักอ่ะเออเธอน่ารักคนเดียวผมไม่เคยอ่ะเออนอกใจไปหาใครคนอื่นเลยนกเว้นเธอ อ่า เออทำไมกูชอบไอตอนนี้วะ ไม่เข้าใจเลย สู้นะครับตอนนี้ครับช่อง Dag studio ปัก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 จุ๊บปักจุ๊บปักจุ๊บปักคาปีบาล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 ัก ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนนะเออแบบอยู่ในสภาพที่แบบว่าขาวเนี่ยแล้วจะไม่เดี๋ยวนี้กูกูขาวขึ้นนะเว้ยทุกคนนะเออแบบอืมไป เอ่อเลเซอร์ขนมาเออนั่นแหละเออนั่นแหละก็ช่วงนี้นะครับอ่ะก็แบบฟิตกล้ามอ่ะเนาะเออดูดิแบบ เป็นเหี้ย ก็ช่วงนี้ก็แบบว่าเออก็แบบอืมค่อนข้างที่จะแบบ bad boy นิดนึงนะครับทุกคนนะทรงผมก็คำมากนะครับอาศัยตุ้มเสริมกล้ามอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนดูดิ ดูกล้ามหลังกล้ามหลังเป็นมัดเป็นมัดนี่แหละทุกคนอือ อ่ะกล้ามตูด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  ติดเหลืองไปแล้วโชว์อะไรเยอะๆใส่เสื้อแล้วกันไอ้เหี้ยอาย กลับมาเข้าเรื่องกันนะครับอ่ะก็นั่นแหละมาอ่ะคลิปนี้นะครับทุกคนนะก็แบบว่าแนวแบบซีรีส์ reaction อะไรอยู่แล้วนะทุกคนนะก็จะแบบว่าอยู่ในโทรศัพท์นะครับอ่านั่นแหละอ่าสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับอ่าเพราะว่าวันนี้นะครับทุกคนนะทำตามกระแสไวรัลเลยนะครับทุกคนนะเออแบบอันนี้ผมพูดจริงๆเลยนะเว้ยผมแบบเป็นอะไรกับคำนี้มากเลยทุกคนแบบถามว่าดีเรื่อง TikTok ไปใช่ไหมมันมีแต่คำแบบว่าอะไรนะเก้าเก้าจีรายุอ่ะทุกคนเอออะไรนะไอเราก็หล่อซะด้วยสิอืมไอเราก็ เออแล้วก็ ไม่อยากให้เธอมีใจอะไรอย่างงี้เอออะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งแบบมันว่อนทั่วเน็ตเลยนะเว้ยทุกคนนะแบบอะไรว่าเขาแบบยูทูบเบอร์ก็ทำกันแล้วก็อ่าดาราก็ทำกันนะครับทุกคนนักร้องดาราอะไรทุกคนนะที่มีตัวอยู่โซเชียลทุกคนนะมันลง TikTok หมดเลยว่าทุกคนนะเกี่ยวกับแบบว่าก็เราหล่อซะด้วยสิก็เราเท่ซะด้วยสิเอออะไรอย่างเงี้ยแบบมันมีเยอะมากจนผมแบบคือผมพูดคำเนี้ยแบบอยู่โรงเรียนใช่ไหมแบบไอ้เหี้ย
พูดจนแบบเพื่อจะเตะปากอะทุกคนเออขนาดนั้นเลยนะเว้ย
มันเป็นคำยอดฮิตแต่ทุกคนเออจริงๆมันเป็นคำยอดฮิตแบบยุคนี้มากเลยทุกคนเดือนเนี้ยภายในเดือนเนี้ยมันเป็นกระแสเดือนนี้แน่นอนทุกคนเออนั่นแหละผมก็เลยว่าทำคลิปนะครับทุกคนนะโดยการที่แบบว่าผมทุกคนนะจะแบบว่าไปดู TikTok วิน้ำลายกระเด็น ก็ไปดู react กันนะครับว่ามีใคร cover แบบไหนบ้างนะครับอ่ะเกี่ยวกับว่าก็เราก็หล่อด้วยสิก็ผมก็ผมก็หล่อด้วยสิพูดว่าไงนะเฮียกูลืมแป๊บนึง
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะ ทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลยด้วยอ่ะ
เออเราก็เท่ซะด้วยนั่นแหละเออนั่นแหละมารวมมิตรเราก็เท่ซะด้วยนั่นแหละทุกคนเออ คลิปนี้ ตอนนี้ก็แบบว่าเข้ามาหน้าอันนี้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะ search เข้าไปเลยครับไอเราก็เท่ซะด้วยอ่ะสิซึ่งก็มีเยอะมากเลยนะครับทุกคนนะแต่ผมก็จะแบบว่าเล่นดูแล้วกันนะนะเออชอบคนไหนก็นั่นแหละตามตาม step ไปเลยผมจะโปรโมทให้แล้วกันนะนะถ้าเขาอยากให้โปรโมทด้วยนะเออคอมเมนต์มานั่นแหละไป ดู
เราก็น่ารักซะด้วย ก็ลำบากอ่ะ ก็ว้าวุ่นเลย เวลามีผู้ชายหล่อๆ น่ารักน่ารัก ทักมา แบบมองมาชนแก้วอะไรอย่างเงี้ย เธอจะเผลอใจบ้างไหม
เออ
เขาก็มีถามอ่ะแต่เราก็ไม่ได้สนใจ
เออเขามีถาม น่ารักจริงฮะน่ารักจริง น่าจะคนอีสานนะนั่นแหละดูทรงแบบนี้นะครับทุกคนนะเออแบบเชี่ยน่ารักจัดเลยมาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าอืมเนี่ยทีเด็ดน่ารักจริงนะเออว่ะน่ารักจริงน่ารักมากส่วนมากแม่งจะมีแต่แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะเออนั่นแหละเออก็ตามมาได้นะครับทุกคนนะติดตามมานี้โอ้โหผู้ติดตามสามแสน เยอะกว่ากูอีก <laughs> กูต้องกูต้องโปรโมทไหมเนี่ยอันนี้ต้องผมต้องโปรโมทไหมอ่ะก็ถือว่าอ่ะนั่นแหละถ้าใครอยากไปติดตามเขาอ่ะนะ
ผู้ใดเนาะ อยากบอกว่าน้องหลงผู้บ่าวอายเอ้ยมันเกือบตายคันเจ้าบ่มีไผก็อยากได้เจ้ามาเคียง
น่ารักครับ ไป ต่อ
ไอ้เราก็ขี้ขโมยซะด้วยอ่ะใช่เพื่อนทำงานก็ลำบากทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยบางทีแบบไปเจอของแพงๆก็เห็นก็กรี๊ดกราด
พี่บี้เดอะสกา ว้าวุ่นเลย อ่า
อยากได้อยากขโมยแต่เราก็รอเขาเผลอบ้างอะไรบ้างเงี้ยพอขโมยได้ก็แบบอืมเขาก็มีถามว่าแบบเห็นของเราไหมเราก็บอกว่าไม่อะเราก็ไม่สนใจอยู่แล้วแบบเราก็ทำตัวแบบไม่ให้มีพิรุธ
<laughs> ขโมย พี่บี้เป็นคนที่แบบว่าเออแบบคือแบบเขาอะไรวะแต่งตัวเป็นแบบเป็นตามกระแสแบบโคตรเหมือนนะทุกคนดูดิเอามาเทียบกันดิไม่เหมือนตรงไหน
ไว้ซะด้วยอ่ะใช่เพื่อนทำงาน
คนหาเลย พี่บีสุดจริงครับตำรวจไอ้เราก็อยากจับซะด้วยอะถนัดตั้งด่านที่นี่ว้าวุ่นเลยสิเนี้ย <laughs> ว้าวุ่นทั้งออฟฟิศ <laughs> ว้าวุ่นทั้งออฟฟิศเป็นมิตรกับเพื่อนจริงๆครับอืมมิจฉาชีพเหรอ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าจะไม่ช่องไข่เออนั่นแหละพี่บีสกานะครับนั่นแหละตามเยอะกว่าผมอีกนะทุกคนเออนั่นแหละก็รู้กันนั่นแหละใช่ปะ
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะ
แม่
ทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลยบางทีแบบไปเจอสาวสวยๆมีกรี๊ดกราร์ดอะไรเงี้ยเธอจะเผลอใจบ้างไหมอะไรเงี้ยเขาก็มีถามเรา
โม ขอบตาดำจังวะ อ่า
แต่เราก็บอกว่าไม่สนใจอยู่แล้ว
มีด้วย
เธอทำให้ผู้หญิงทุกคน
มันคืออะไรเนี่ยคือแบบถ้าแบบอยู่ในถ้าแบบผ่านด่านอะไรใช่ไหมแม่งกูว่าโดนรวบมาแต่อันแรกเลยทุกคนเลย คอมเมนต์หน้าคล้ายเจจิตจังทั้งวันเลยวันนี้ว้าวุ่นเลยเราก็ดีดซะด้วยดิ เราก็ดีซะด้วยดิเออเพิ่งลงสองคลิปแล้วทุกคนอ่ะตามกันได้นะครับอ่ะโก้จอย
ไอ้เราก็ดีดซะด้วยดิ ทีนี้ก็ลำบากเพื่อนตีสองตีสามไม่หลับไม่นอนนะ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ยืมตังค์เพื่อน
สายดีดมาอีกแล้ว
วันไหนทักหาผิดคนนะ ทักหาผิดคนนี่ไม่ได้ตังค์สักบาทนะแถมโดนด่าด้วยโดนบล็อกด้วย
ตาแดงก่ำเลย ตาแดงก่ำเลย
บางวันดวงดีอ่ะ
อ่า
ไอ้ไหนใจกล้าให้ยืมอ่ะ
อืม
สักสามสิบสี่สิบบาทก็โอเคนะเพื่อนนะ
ไม่ ไม่
รักนะเพื่อน
ตามกันมาติดๆเลยตามกันมากับคนเมื่อกี้เลยทุกคนเลย เหมือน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 อย่างเหมือนไม่ต้องสามสิบสิบสิบขนาดบอกเหลือห้าบาทมันยังเอาอันนี้ตาแดงจริงหรือฟิลเตอร์ครับ ไอ้เราก็เท่ซะด้วย สุดว่ะเขาสุดเลยโคตรมันคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์เป็นอะไรที่มันที่สุดละตามกันได้นั่นแหละครับอ่า The Time The Team อ่านั่นแหละครับเกียรติศักดิ์บ่าวขอนแก่นโอ้โหเดี๋ยวผมก็ตามไปทุกคนนะเออปีหน้านั่นแหละเดี๋ยวเป็นบ่าวขอนแก่นตามทุกคนนะ
เราก็สกปรกซะด้วยก็ ก็ก็แย่เลยอ่ะ เวลาอยู่ใกล้คนเขาก็เหม็นกุยเหม็นแงบเรา
คนข้างหลัง
ก็พยายามอยู่พยายามที่จะคิดอาบน้ำอยู่แต่
อาบน้ำ
มันก็ไม่ได้อะมันก็ไม่เท่อะ
เออ
ก็เข้าใจอ่ะ
อืม
บางทีก็ส้มตัวเองอ่ะ ก็ก็อยากได้ข้าวเหนียวอยู่บางครั้งก็อยากจ้ำตัวเองหน่อยก็ก็โอเคอ่ะ
ใครว่าอะไรวะคนที่แสดงในไทยบ้านนะทุกคนเออนี่แหละเออเนี่ยชื่ออะไรไม่รู้ลืมแล้วทุกคนดงเด้งอ่ะไม่ใช่ดิอันนั้นจ่ารอดไม่ใช่ไม่ใช่เออนั่นแหละนี่ก็เป็นผู้กำกับนะครับทุกคนนะหนังสัปเหร่อจะมานะครับทุกคนนะเออถือโอกาสโปรโมทด้วยเลยนะทุกคนดูกันดูกันเยอะนะครับทุกคนนะเดือนนี้แหละอืมบางทีก็ส้มตัวเอง ข้าวเหนียวจ้ำ เออข้าวเหนียวจ้ำคือจิ้มข้าวเหนียวอ่ะทุกคนเออถ้าใครไปดูนะ คุณอุดรเข้าใจดีตามกันได้นะครับทุกคนนั่นแหละเป็นผู้กำกับสัปเหร่อนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงไทยบ้านด้วยนะเออก็แบบเนี้ย
ถนนเส้นนี้หลุมโคตรหลายเลย หลุมแม่งแม่งหลุมใหญ่
บอยแบนด์
หออุ้มหลุมหออุ้มหลุมเอ้าหออุ้มหลุมหออุ้มหลุมหออุ้มหลุม
กู กูเกลียดเอวลอยมากเลยแต่ เอวลอยแบบ คือนึกว่าท้องเก้าเดือน
หลุมบอหลายแท่นนอหลุม
เพลงอะไรวะเนี่ย
มีหลายหลุมมีหลุมน้อยมีหลุมใหญ่
โย
รถแล่นไป
อืม
แต่หลุมฝนตกมาแล้วก็โหแต่หลุม
ปัดเปซะด้วยสิไอ้เราก็ปัดเปซะด้วยสิลองจะได้ถนนใหม่ ลองจะได้ถนนใหม่ อบตอยู่มาถูกแล้วไอ้เหี้ยเหนื่อยไอ้สัสเมื่อจะไม่บอก ไอ้จะบอกไอ้เหี้ยโคตรขำเลยสัสเสื้อฟ้าอย่างตึง ไม่ไหว ไอ้เหี้ยคลิปนี้ก็ไม่ไหวจริงไอ้สัส ไอ้เหี้ยโคตรหาเลยสัส ไปต่อ
พวกมึงก็รู้ดิพวกมึงพวกมึงก็รู้ดิฟังเวลากู spit that shit sometimes I fuck that bitch กูจะคิดสักนิดมันจะฟัง
อือหือ อือหือ อือโย อืม
this คิด wild
เชียร์คนน่ารัก
wild เพราะมึงกับกูมันยังห่างกันหลายโลต้องจำไม่ดูจำไม่ดู
ชอบเพลงครับ ชอบเพลงครับ ชอบเพลง
ก็เพราะว่าอาการรักทำให้ผม
อืมอืม
ตกหลุมรักโดยไม่
อืม
คือความไม่สมบูรณ์ที่มันสม
มูลแบบ
สาวถักเปียมากันหนุ่ม
มูลเล็ต
พอจะเดินหน้าโดยไม่ต้องคิดฉากก็เพราะเธอมันเกินต้านพอจะเดินในวิหาร
เชี่ย น่ารักมาก ไม่เกี่ยวอะไรกันนะทุกคนนะเออแต่ว่าก็นั่นแหละก็ติดตามมาได้นะครับอ่านั่นแหละ
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะ
แม่
ก็ลำบากครับว้าวุ่นเลย
โอ้น้องแมว
เจอสาวสวยๆมากรีดการอะไรอย่างเงี้ย
น้องแมวมันสัตว์พระภูมิแล้ว
ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีถามเรา
เออ
แต่เราก็บอกว่าไม่ เราไม่สนใจแล้ว
แรป แรป
ทำให้ผู้หญิง
ไอ้เหี้ย เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าน้องเหมียวมาทำอะไรลูกน้องเหมียวขุดได้ไหมคะจะมีตัวเลขผมไหมคะอันนี้แมวครับไม่ใช่ศาลพระภูมิไม่ก็ไม่ใช่เจ้าแม่เจ้านางนะครับอ่ะสาธุได้ไหมคะ ตามมาได้นะครับทุกคนนะเออนั่นแหละก็เป็นน้องเหมียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบว่า TikTok น้องเหมียวนะครับโอ้โหยินดีสำหรับหนึ่งนั้นอ่าผู้ติดตามด้วยนะครับอันนั้นแหละ
เราก็น่ารักซะด้วยลำบากก็ว้าวุ่นเลยเวลามีผู้ชายหล่อๆน่ารักน่ารักก็มีถามอ่ะแต่เราก็ไม่ได้สนใจหรอก เพราะว่าเธอทำให้ผู้ชายบนโลกใบเนี้ยหล่อน้อยลงเราก็น่า
เกิด โครงหน้าโครงหน้าคล้ายๆกับแบบมันวันเดอร์เฟรมผสมใบเฟิร์นเออหรือคิดไปเองวะ <laughs> เหมือนอยู่นะน่ารัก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 เออแต่คำว่าน่ารักทุกคนเออนี่แหละน่ารักนะครับมีไอจีด้วยนะอืมนั่นแหละก็ติดตามกันได้ทุกคนนะ TikTok นะครับอ่ะ
ไอ้เราก็เท่ด้วยนี่
แม่
ฟันหล่อมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเราก็เอาไอ้เรากดนมมาด้วย
โอ้โห บุรีตัวเองละหนึ่ง แม่ลิ้น
อืม
แม่
ได้ไงอ่ะเรา
เออ
หล่อบาดใจอ่ะ
นี่
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ กูชอบก็อย่างเดียวเลยชอบลิ้นเขามากเลยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยดี หวานเจี๊ยบ ตามมาได้นะครับก็เป็นแบบอืม TikTok หน้าใหม่นะครับอ่ะเพิ่งแบบมีผู้ติดตามนะครับอ่านั่นแหละมีอะไรน่าดูเนี่ย <laughs> คือแบบกำลังหาอะไรที่มันปั่นๆอยู่ทุกคนไม่มีแล้วไม่มีผลลัพธ์เพิ่มเติม หมดแล้วมันหมดแล้วเหรอเนี่ยหมดแล้วทุกคนมันมีแค่นี้จริงอ่ะเออคนทำคอนเทนต์อ่ะเพราะว่ามันเป็นแบบคอนเทนต์ใหม่มากเลยนะเว้ยทุกคน
ว้าวุ่นเลย
เออว้าวุ่นเลย
จบมหกอยู่แล้วอ่ะ
อ่าจบมหก
ถามว่าเจออาจารย์ประจำวิชาเนี่ย
เข้าตัวเองเลยอ่ะ
ก็มีหวั่นไหวบ้าง
อ่า
ถามว่าทำไหม
ไม่ทำ
ก็ไม่ทำ
นั่น
วิทย์คณิตฟิสิกส์
ไม่ทำไม่ท่องใช่ใช่
เราก็ชิวๆ
เออชิวๆเอออืม
จนตอนนี้จะจบมหกอยู่แล้ว
อืมไปเวนี่ซะแล้ว <laughs> ไปเวนี่ซะแล้วที่สุนมาจากว้าวุ่นมันก็จะวุ่นวายเลยไงอะไรวะมันพิมพ์ผิดอ่ะโอ้เรียนทุกคาบแต่ไม่ทราบอะไรเลย <laughs> ตามกันได้นะครับอือหือก็เป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับอืม หน้าเกาหลีอยู่นะนั่นแหละ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะไม่มีเสียงแล้วเหนื่อยมากเลยเชีย หัวเราะจะเหนื่อยอ่ะเออก็สรุปประมาณนั้นนะครับอ่านั่นแหละเออก็แบบว่าคลิปเยอะอยู่นะเออแบบเอ้ยไวรัลนะช่วงเนี้ยเออแบบห่านะอ่าจริงคือแบบสัมภาษณ์สัมภาษณ์หนึ่งอ่ะทุกคนนะเออต้นฉบับอ่ะไม่มีอะไรจริงๆคลิปนี้เออกูเหงาอ่ะทุกคนเอาจริงๆ ไม่มีอะไรดูอ่ะทุกคนก็เลยบอกเออมาถ่ายคลิปนี้ดีกว่าเผื่อมันแบบไวรัลอะไรอย่างงี้ทุกคนนะเออแบบเกาะกระแสหน่อยช่วงนี้เออนั่นแหละช่วงนี้ก็แบบว่าวิวตกวิวตกนิดนึงอ่ะเนาะนั่นแหละก็ขอคลิปนี้ปังๆนะครับทุกคนนะเออนั่นแหละก็แชร์ไปนะครับทุกคนนะแชร์ไปให้เพื่อนนะครับทุกคนนะว่าคลิปนี้ไม่มีใครทำแน่นอนนะครับก็จะจากไปนะครับทุกคนนะชอบคลิปไหนนะครับหรือว่าคนที่ผมดูมาดูคลิปนี้ก็เอาคอมเมนต์มาด้วยนะกันนะครับอ่าแล้วก็แท็กเวลามาด้วยนะในคลิปไหนนะครับนะทุกคนนะอ่ะก็แท็กเวลามาได้เลยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอ่านั่นแหละหรือว่าชอบคำว่าเราก็เท่ด้วยเสียที่เป็นไวรัลในช่วงนี้ทุกคนแล้วไอ้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วกดดิ่ง ไอ้เราก็เท่ซะด้วยสิเออเดบิวต์ก็ไม่กระเตื้องขึ้นเลยช่วงนี้ช่วยเราติดตามกันหน่อยนะเออนั่นแหละแล้วก็ไม่อยากแบบให้ใจบั่นไหวก็ต้องติดตามด้วยนะเออไปกินข้าวหน่อยทุกคนเออไปละบ๊ายบายเจอกันนั่นแหละเออเจอกันแล้วกินข้าวแล้วเราก็เท่ซะด้วยเราก็เราก็เท่ซะด้วยเราเราก็เท่ซะด้วยนะ